ร้อยวันพันปี สิบ่ได้ นะ หากคิดนอได้ เดือนหงายให้น้องแหน่ แหน่เบิ่ง แหน่ เบิ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณแม่อุไรครับขอบคุณ
อยู่ทั้ง
แม่วัน
สิสอง
นิดานะครับ
อายกันฟัง
ขอบคุณแม่ฟองน้อยนะครับขอบคุณครับ
แหนมเบิ่งดาวดอก บ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังน้ำสองเรา
ขอบคุณแม่หนูดงนะครับ
สมใจ
ขอบคุณทั้ง400ท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ก่อนจากพี่น้องไป พ่อสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อย ขึ้นห้องวงระเบียบเพียงน้องให้นานๆหน่อยในเด้อจอว่า อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จากวงใหม่และหนีไปจากกันผมนี้
ขอบคุณแม่คำปุ่นครับ
ไม่นาน ดอกจอมควัน
ขอบคุณแม่เต็มฤทัยครับขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับ
วงระเบียบ
ไม่ได้อ่านเม้นใครหรือตอบเม้นใครไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ
ก่อนจากพี่น้องไป พ่อสั่งไว้แต่จักหน่อยแต่จักหน่อยแน่ จักหน่อย เป็นห้องวงระเบียบเพียงน้องให้นานๆหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในเด้อจอว่า อย่าฟ้าเปลี่ยนใจ จากวงใหม่และหนีไปจากกัน ผมนี้
ขอบคุณแม่เพนซับครับ
ไม่นาน ดอกจอมควันวงระเบียบ สิ่งมา
คิดถึงนารากรหายไวๆครับขอบคุณครับผมพี่นาราน่าจะมาวันที่4นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง
ประมาณ
แฟนหมอลำ แม่เจ้าภาพ
170 โลครับวันนี้เดินทางไปสุรินทร์ครับ
คณะกรรมการผู้จัดงาน ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่ทุกกรรมทุกฝ่ายทุกนายทุกหน่วยจงโชคดีและโชคดี
จากสารคาม
พบกันมาพบกันไหมสำหรับมือนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะครับ เจอกันที่สุรินทร์ครับแม่ๆท่านไหนอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ เช้าเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เจ้าของเพจมาแล้วครับ
พี่น้องคืออยู่หลายแท้สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณค่ะ ใครคิดถึงเสียง แจ้วแจ้วนะคะของน้องสายรุ้งบ้างหรือเปล่านะคะขออนุญาตสวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ในไลฟ์ทุกคนนะคะ เต็นท์หายไปแล้ว สวัสดีแม่หนิงค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลน์นะคะ
พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้มี
ได้เลยค่ะพรุ่งนี้เยอะไหม
หืม
พรุ่งนี้เยอะไหม
ไม่เยอะหรอก1,000 2,000นี่แหละ
โอเคค่ะ ถ้าใบเยอะต้องบอกล่วงหน้า
โอเค
เดี๋ยวไม่ทัน เจอกันสุรินทร์อำเภอสนมค่ะแมนบอ อำเภอสนมค่ะ สวัสดีแม่เวทค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศสักครู่หนึ่งนะคะ ไม่ได้ ไลฟ์แบบนี้นานแล้วนะคะสวัสดีแม่บางออนค่ะ นี่เดี๋ยวไปปล้นนะ
เอาไปเลย
ได้เหรอ เอามาดิ
เอาไหม
เอา
เอามีพวง5,000แต่หนูจะเก็บพวง5,000กับ4,000อยู่
อันนี้กี่ อันนี้กี่
อันนี้3
เอาไปให้อายก็ได้
เอาเท่าไหร่เอา5,000หรือ4,000หรือว่าเอาหมดเลย
อันนี้สามเหรอ ห้าเท่าไหร่ใบอะไร
ไม่50เนี่ยหมดเลย
เอา
4,000ก็50
เอา
เอา5,000 กับ3,000หรอเอา 5,000กับ4,000
เป็น สาม สามกับเจ็ดเป็นเจ็ดเหรอ
5,000กับ4,000
เอาสามก่อนก็ได้
เอา5 กับ3หรือว่าเอาอะไร
เอาสามก่อนก็ได้ เอาไปให้ไอ้นะจ๊ะ ได้เลย เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีแม่พรชัยค่ะโอ๊ยน้องจะมาถอดแบบนี้ไม่ได้นะน้องจะมาเปรี้ยวแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวค่ะไปหาน้องแป๊บหนึ่งค่ะ แม่สวัสดีค่ะ โอ้สีแดง มาหาน้องให้หายคิดถึงสัก2 นาที ส่งดาวได้นะคะคืนนี้เจอกันนะจ๊ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีแม่เพนซับค่ะดูย้อนหลังได้นะคะ สวัสดีแม่เสงี่ยมค่ะสวัสดีแม่จอยค่ะ แอดมินอาจจะกล่าวทักทายไม่ครบต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะมาหาต้าแล้วค่ะ ชุดแดงชุดแดงน่าจะเป็นชุดแดงวันแรกหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะต้องมาถ่ายกับชุดแดงซะแล้ว เชิญค่ะ แม่เจอกันที่อุบลนะคะ วันที่4มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ หนูยังไม่ดูราคาบัตรเลยไปแล้ว สวัสดีต้าโดนัทค่ะ น้องไปแล้วค่ะน้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว หนูก็จะไป